ถ้าในวันนี้คุณกำลังคิดว่าอยากทำบุญ แต่ยังรอวันพระ ขอให้หยุดฟังตรงนี้สักครู่ เพราะธรรมะกำลังจะบอกคุณว่า ความดีไม่เคยรอวัน และการปฏิบัติธรรมไม่เคยรอเวลา ทุกลมหายใจที่ยังมีสติ คือโอกาสแห่งการพ้นทุกข์ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ธรรมะพาใจสงบ Channel ช่องเล็กๆ ที่อยากชวนคุณวางความหนักของชีวิตลงสักครู่ แล้วฟังธรรมะด้วยใจที่อ่อนโยนต่อตัวเอง วันนี้ขอชวนทุกท่านมาฟังธรรมะในหัวข้อ การทำบุญไม่รอวันพระอยู่ที่ใจเราปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดเจนว่า บุญไม่ได้เกิดจากวันในปฏิทิน แต่เกิดจากเจตนาที่ตั้งมั่นอยู่ในความดี ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความโกรธ ความอยาก ความหลง ต่อให้เป็นวันพระ ใจก็ยังร้อนรุ่ม แต่ถ้าใจเรามีสติรู้ทัน รู้ว่าอารมณ์กำลังเกิด และไม่ปล่อยให้มันครอบงำ แม้เป็นวันธรรมดา วันนั้นก็คือวันแห่งธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เรากล่าวว่า เจตนาเป็นกรรม ทุกการกระทำจึงเริ่มต้นที่ใจ ถ้าใจคิดดี คำพูดจะอ่อนโยน การกระทำจะไม่เบียดเบียน แต่ถ้าใจเผลอปล่อยให้ความคิดลบครองพื้นที่ ใจก็จะเป็นทุกข์โดยไม่รู้ตัว การทำบุญที่แท้จริง จึงคือการฝึกใจให้ไม่ไหลตามอารมณ์ และไม่ทำร้ายตนเองด้วยความคิดซ้ำๆ ในชีวิตประจำวัน เราอาจพบเรื่องไม่ถูกใจ พบคำพูดที่กระทบใจ พบสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังเลือกได้เสมอ คือท่าทีของใจ ขณะจิตที่เราเลือกจะไม่ตอบโต้ ขณะจิตที่เราเลือกจะนิ่ง ขณะจิตที่เราเลือกจะเข้าใจ แทนการเอาชนะ นั่นคือการเดินตามทางสายกลาง ทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ เพื่อให้ใจพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง บุญที่ลึกซึ้งไม่ได้ทำให้เราเหนือใคร แต่ทำให้ใจเราต่ำลงจากความถือตัว อ่อนลงจากความแข็งกระด้าง และเบาลงจากความยึดติด เมื่อใจเบา ชีวิตก็เบา เมื่อใจสงบ เรื่องหนักก็ไม่กดทับเหมือนเดิม นี่แหละคือผลของการปฏิบัติธรรมที่ไม่ต้องรอวันไหน ไม่ต้องรอใคร แค่เริ่มที่ใจของเราในขณะนี้ ถ้าธรรมะนี้ทำให้ใจคุณช้าลง อ่อนลง หรือสงบขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นแสดงว่าธรรมะกำลังทำงานแล้ว ขอให้ทุกท่านฟังต่อไปด้วยใจที่เปิดรับ และค่อยๆนำไปปฏิบัติในชีวิตจริง เพื่อให้ธรรมะไม่ใช่แค่เสียงที่ผ่านหู แต่เป็นทางที่พาใจคุณออกจากความทุกข์ได้จริง เมื่อเราเริ่มมองให้ลึกลงไปอีกชั้น จะเห็นว่าเหตุแห่งทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่การปรุงแต่งของใจเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ความสุขไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง แม้แต่อารมณ์ที่กำลังแรงกล้าอยู่ในขณะนี้ ก็เป็นเพียงสภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป แต่เพราะเราไม่ทันรู้ ใจจึงเผลอเข้าไปยึด เข้าไปเป็น และนั่นเองที่ทำให้ทุกข์ยืดเยื้อ การทำบุญด้วยการปฏิบัติจึงเริ่มจากการฝึกดูใจอย่างซื่อสัตย์ ดูโดยไม่เข้าข้างตัวเอง ดูโดยไม่โทษใคร เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเศร้าก็รู้ว่าเศร้า ไม่ต้องรีบผลักไส และไม่ต้องรีบตามใจ แค่รู้ตรงๆตามที่มันเป็น นี่คือสติ ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนทั้งหมด เพราะเมื่อมีสติ ใจจะไม่ถูกอารมณ์ลากไปจนขาดสติ และเมื่อใจไม่หลงตามอารมณ์ ปัญญาจะค่อยๆปรากฏ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เรายืนอยู่กับความจริงด้วยใจที่ตั้งมั่น เมื่อความจริงปรากฏว่าสิ่งใดควบคุมไม่ได้ ใจก็เรียนรู้ที่จะวาง เมื่อสิ่งใดเป็นหน้าที่ของเรา ใจก็เรียนรู้ที่จะทำโดยไม่แบกความกังวลเกินจำเป็น การวางเช่นนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือความเข้าใจที่ถูกต้องว่าอะไรควรทำและอะไรควรปล่อย หลายครั้งเราทำบุญด้วยความหวังว่าจะได้อะไรกลับมา หวังความสบาย หวังผลลัพธ์ หวังให้ชีวิตเป็นอย่างใจคิด แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความหวังที่มากเกินไปคือเชื้อของความผิดหวัง การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่การต่อรองกับชีวิต แต่คือการฝึกใจให้ยอมรับความจริง เมื่อใจยอมรับได้ ใจจะไม่ต่อต้าน และเมื่อไม่ต่อต้าน ความทุกข์จะค่อยๆเบาบางลง ในทุกๆวัน เราอาจต้องเผชิญกับคำพูดที่ไม่ถูกใจ เหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรม หรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เลือก แต่ถ้าเรามีสติรู้ทันว่า ใจกำลังอยากเอาชนะ ใจกำลังอยากควบคุม ใจกำลังอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ ตรงจุดนั้นเองคือจุดของการปฏิบัติ เพราะการรู้ทันความอยาก คือการตัดวงจรของทุกข์ตั้งแต่ต้นเหตุ ธรรมะมิได้เรียกร้องให้เราเป็นคนพิเศษ ไม่ได้บังคับให้เราเหนือใคร แต่ค่อยๆสอนให้เราเป็นมนุษย์ที่เข้าใจตนเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และอ่อนโยนกับความไม่สมบูรณ์ของชีวิต เมื่อใจเริ่มอ่อนโยน ความแข็งกระด้างจะลดลง เมื่อความแข็งกระด้างลดลง ความขัดแย้งทั้งภายในและภายนอกจะค่อยๆคลายตัว การทำบุญไม่รอวันพระ เพราะการรู้ทันใจไม่เคยหยุดพัก ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ชีวิตราบรื่น หรือในวันที่ใจอ่อนล้า ทุกขณะคือสนามฝึกของสติ ทุกเหตุการณ์คือครูของปัญญา และทุกลมหายใจที่ยังมีความรู้ตัว คือโอกาสของการเจริญในธรรม ถ้าเรายังฟังอยู่ตรงนี้ และยังเปิดใจรับฟังด้วยความตั้งใจ การปฏิบัติก็กำลังดำเนินอยู่ โดยที่เราอาจไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ
เมื่อเราค่อยๆฝึกใจเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จะเริ่มเห็นความจริงบางอย่างชัดขึ้น ว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดเพราะเหตุการณ์รุนแรงเสมอไป แต่เกิดเพราะใจเราเผลอให้ค่า เผลอผูก เผลอเอาตัวเองเข้าไปเป็นเจ้าของอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นรากลึกของทุกข์ เพราะเมื่อยึดใจก็ต้องแบก และเมื่อแบกใจก็ต้องเหนื่อย การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการสังเกตว่าตอนนี้ใจเรากำลังยึดอะไรอยู่ ยึดความคิดของตนเอง ยึดความถูกต้องของตนเอง หรือยึดภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นเห็น เมื่อเห็นชัดว่าใจกำลังยึด เราไม่จำเป็นต้องตำหนิตัวเอง แค่รู้ แค่เห็น และค่อยๆคคลาย การคลายเช่นนี้คือปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ไม่ใช่ปัญญาจากการคิดเอาเอง พระพุทธเจ้าทรงเน้นเสมอว่า ธรรมะต้องพิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอผลลัพธ์ไกลตัว หากปฏิบัติถูก ใจจะเปลี่ยนทันที จากใจที่ร้อนเป็นใจที่เย็นลง จากใจที่ฟุ้งเป็นใจที่นิ่งขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้คือสัญญาณว่าเรากำลังเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง ทางแห่งการรู้ ไม่ใช่ทางแห่งการหลบหนี หลายคนเข้าใจผิดว่าการทำบุญคือการเพิ่มสิ่งดีเข้าไปในชีวิต แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นอีกด้านหนึ่งว่า การปฏิบัติคือการลด ลดความหลง ลดความเผลอ ลดความสำคัญผิด เมื่อสิ่งที่เกินจำเป็นลดลง ใจจะมีพื้นที่ว่าง และในพื้นที่ว่างนั้น ความสงบจะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเร่งรัด เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่ต่างออกไป ไม่ใช่สายตาของการตัดสิน แต่เป็นสายตาของความเข้าใจ เห็นว่าทุกคนล้วนทำไปตามเหตุปัจจัย เห็นว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเห็นว่าการให้อภัยไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้ใจเราเป็นอิสระจากการผูกโกรธ การให้อภัยในทางธรรมจึงไม่ใช่การยอม แต่คือการวางภาระที่ใจแบกมานาน
ในขณะเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ไม่โทษฟ้า ไม่โทษดิน ไม่โทษใครง่ายๆ เพราะเมื่อใดที่เราโยนความรับผิดชอบออกไป เมื่อนั้นเราจะหยุดพัฒนา แต่เมื่อใดที่เรากล้ายอมรับว่า ใจเรายังเผลอ ใจเรายังพลาด เมื่อนั้นเองการปฏิบัติที่แท้จริงจะเริ่มต้น การทำบุญไม่รอวันพระ เพราะการฝึกใจไม่เคยมีวันหยุด ทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่ากำลังเผลอ นั่นคือสติ ทุกครั้งที่เราไม่ปล่อยให้ความโกรธพาไปไกล นั่นคือศีล และทุกครั้งที่ใจเริ่มเห็นความจริงตามที่มันเป็น นั่นคือปัญญา ไตรสิกขานี้ไม่ได้อยู่ในตำราเท่านั้น แต่กำลังเกิดขึ้นพร้อมกับชีวิตจริงของเราในทุกวันทุกเวลา โดยที่หลายครั้งเราอาจยังไม่ทันสังเกตเห็น เมื่อการฝึกใจดำเนินต่อเนื่อง เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ใจที่เคยรีบร้อนอยากได้คำตอบ ค่อยๆช้าลง ใจที่เคยดิ้นรนอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามหวัง ค่อยๆผ่อนคลาย พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องความอดทน ขันติ ว่าเป็นตบะอย่างยิ่ง เพราะความอดทนไม่ใช่การฝืน แต่คือการยอมรับความจริงตรงหน้า โดยไม่เพิ่มไฟให้ใจร้อนกว่าเดิม เมื่อใจอดทนเป็น ใจก็ไม่ถูกสถานการณ์บังคับให้ทุกข์ ในการปฏิบัติเราจะเห็นว่าบางครั้งความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากการตีความของใจ ใจที่รีบตัดสิน ใจที่รีบสรุป ใจที่รีบผูกเรื่องราวเข้ากับตัวตน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นอนัตตา ว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อใจค่อยๆเห็นเช่นนี้ ภาระที่แบกจะเบาลง เพราะไม่มีใครต้องแบกอย่างที่เคยคิด การเห็นอนัตตาไม่ได้ทำให้ชีวิตว่างเปล่า แต่ทำให้ชีวิตเบาขึ้น เราทำหน้าที่ของเราด้วยใจที่ไม่ต้องยึดผล ไม่ต้องยึดคำชม และไม่ต้องจมอยู่กับคำตำหนิ ใจที่ไม่ผูกกับภาพลักษณ์ จะเป็นใจที่กล้าทำความดีอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องรอการยอมรับ นี่คือบุญที่ละเอียดและลึกตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ เมื่อใจไม่ยึดตัวตนมากเกินไป ความขัดแย้งกับผู้อื่นจะลดลงเอง เพราะเราจะเริ่มฟังมากกว่าพูด เข้าใจมากกว่าตอบโต้ และเลือกสงบมากกว่าเอาชนะ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความสงบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะเหนือใจที่ฟุ้งซ่าน ชัยชนะเช่นนี้ไม่มีใครเห็นจากภายนอก แต่ผู้ปฏิบัติจะรู้ได้ด้วยตนเอง ในเส้นทางนี้เราอาจเผลอ อาจพลาด อาจกลับไปยึดอีกครั้ง และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราสมบูรณ์แบบในทันที แต่ทรงสอนให้รู้ทัน และเริ่มใหม่ได้เสมอ ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าเผลอ ใจจะได้เรียนรู้ และการเรียนรู้ซ้ำๆนี้เอง คือการเจริญปัญญาอย่างค่อยเป็นค่อยไป การทำบุญด้วยการปฏิบัติจึงไม่ใช่เส้นทางที่สวยงามตลอดเวลา แต่เป็นเส้นทางที่จริงที่ซื่อสัตย์กับสภาพใจและไม่หลอกตัวเอง เมื่อใจอ่อนล้าก็รู้ว่าอ่อนล้า เมื่อใจเข้มแข็งก็รู้ว่าเข้มแข็ง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องเร่งให้เหมือนใคร เพราะแต่ละคนมีเหตุปัจจัยต่างกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เดินทางด้วยความเข้าใจตนเอง ไม่ใช่ด้วยความกดดัน เมื่อเราฟังธรรมะเช่นนี้ต่อไป และปล่อยให้ถ้อยคำค่อยๆซึมลงสู่ใจ โดยไม่รีบตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ใจจะเริ่มเปิดพื้นที่ให้ความสงบเข้ามาเอง ความสงบที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากการเห็นจริง เห็นว่าไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกอารมณ์ การเห็นเช่นนี้คือการปฏิบัติที่กำลังดำเนินอยู่ อย่างเงียบๆ ลึกๆ และต่อเนื่อง เมื่อการปฏิบัติซึมลึกลงไปในชีวิตประจำวัน เราจะเริ่มสังเกตได้ว่า ใจไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกสิ่งที่มากระทบ เสียงหนึ่งดังขึ้น ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น ความรู้สึกหนึ่งผ่านเข้ามา แต่ใจไม่ต้องรีบวิ่งตาม พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอินทรีย์สังวร การสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ใช่เพื่อปิดกั้นโลก แต่เพื่อไม่ให้ใจถูกรบกวนเกินจำเป็น เมื่อใจไม่ถูกรบกวนบ่อยๆ ความสงบจะค่อยๆตั้งมั่น การสำรวมเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตแห้งแล้ง แต่ทำให้เรารู้จักเลือก เลือกรับสิ่งที่จำเป็น และปล่อยผ่านสิ่งที่บั่นทอนใจ ใจที่รู้จักเลือกจะไม่เหนื่อยกับเรื่องเล็กน้อย และไม่ฟุ้งซ่านกับเรื่องที่ยังไม่เกิด พระพุทธเจ้าทรงเตือนเสมอว่า ใจที่เที่ยวไปในอดีตและอนาคต คือใจที่หลงทางจากปัจจุบัน และปัจจุบันนี้เองคือที่ตั้งของสติและปัญญา เมื่อใจเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวะต่างๆชัดขึ้น เห็นว่าความสุขก็มาแล้วไป ความทุกข์ก็มาแล้วไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตามใจปรารถนา การเห็นความไม่เที่ยงเช่นนี้ ไม่ได้ทำให้ใจหดหู่ แต่ทำให้ใจคลายจากความคาดหวังที่เกินจริง เมื่อไม่คาดหวังมาก ใจก็ไม่ผิดหวังแรง และเมื่อไม่ผิดหวังแรง ใจก็ไม่จมอยู่กับความทุกข์นาน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้ปัญญานำหน้าอารมณ์ ไม่ใช่ให้อารมณ์นำชีวิต ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ความฉลาดทางโลก แต่คือความเข้าใจเหตุและผล เข้าใจว่าความคิดแบบใด พาใจไปสู่ความสงบ และความคิดแบบใด พาใจไปสู่ความฟุ้งซ่าน เมื่อรู้เช่นนี้ เราจะค่อยๆลดการตามใจอารมณ์ และเพิ่มการตามใจสติ การเลือกเช่นนี้คือการทำบุญที่ละเอียดอ่อนและเกิดขึ้นได้ทุกขณะ ในบางวัน การปฏิบัติอาจไม่ราบรื่น ใจอาจฟุ้ง อารมณ์อาจแรง สติอาจหลุดบ่อย และนั่นคือส่วนหนึ่งของเส้นทาง พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราตัดสินตนเองจากวันที่พลาด แต่ทรงสอนให้ดูที่ความเพียร ความเพียรที่ไม่ทอดทิ้งการรู้ตัว แม้จะรู้ช้าบ้าง รู้ไม่ทันบ้าง แต่ยังกลับมาดูใจได้ ความเพียรเช่นนี้จะค่อยๆสร้างความมั่นคงให้กับการปฏิบัติ เมื่อใจเริ่มมีที่ยึดเป็นสติ เราจะไม่ต้องดิ้นรนหาความสุขจากภายนอกมากเหมือนเดิม เพราะใจเริ่มรู้จักพัก พักจากการเปรียบเทียบ พักจากการแข่งขัน และพักจากการพิสูจน์คุณค่าของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่รู้จักพอ คือใจที่ใกล้ความสงบ ไม่ใช่เพราะได้ทุกอย่าง แต่เพราะไม่ต้องการเกินจำเป็น ความพอเช่นนี้ไม่ได้จำกัดชีวิต แต่ปลดปล่อยใจจากความหิวไม่รู้จบ การทำบุญไม่รอวันพระ เพราะการฝึกใจเป็นเรื่องของทุกวัน ทุกเหตุการณ์ และทุกความรู้สึก เมื่อเรายังหายใจ การปฏิบัติก็ยังดำเนินต่อไป ผ่านการรู้ การวาง และการเข้าใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป ถ้าใจยังฟังอยู่ตรงนี้ และยังเปิดรับด้วยความตั้งใจ เส้นทางของธรรมะก็ยังคงเปิดอยู่ โดยไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องหยุด เพียงเดินต่อไปด้วยความรู้ตัว ในจังหวะของชีวิตจริง เมื่อการรู้ตัวเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะพบว่าใจมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น รับรู้อะไรได้เร็วขึ้น และปล่อยวางอะไรได้ไวขึ้น สิ่งที่เคยกระทบแรงกลับกระทบเบาลง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเปลี่ยนวิธีรับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดที่การกระทบ แต่ความหนักเบาเกิดที่ใจ หากใจมีสติรองรับ สิ่งกระทบจะไม่กลายเป็นแผลลึก ในทางปฏิบัติ เราจะเริ่มเห็นช่องว่างเล็กๆ ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับการตอบสนองของใจ ช่องว่างนี้สำคัญมาก เพราะในช่องว่างนี้เอง เรามีอิสระ อิสระที่จะไม่พูดตามอารมณ์ ไม่คิดซ้ำในทางที่บั่นทอน และไม่ทำสิ่งที่ต้องมาเสียใจภายหลัง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญสติ ก็เพื่อให้ช่องว่างนี้กว้างขึ้นและมั่นคงขึ้น เมื่อช่องว่างของสติกว้างขึ้น ใจจะเริ่มมองเห็นเหตุปัจจัยของตนเอง เห็นว่าความไม่พอใจเกิดเพราะอะไร ความฟุ้งเกิดจากอะไร และความสงบเกิดจากอะไร การเห็นเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อโทษตนเอง แต่เพื่อเข้าใจ เพราะความเข้าใจนำไปสู่การปรับ ไม่ใช่การกด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่กดอาการของทุกข์ ในบางช่วง ใจอาจเผชิญความว่าง ว่างจากความคึกคัก ว่างจากความตื่นเต้น และว่างจากความอยาก หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นความเฉยชา แต่ในทางธรรม ความว่างนี้คือสัญญาณของการคลาย ใจไม่ได้หายไป แต่กำลังพักจากการดิ้นรน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความสงบที่แท้จริงไม่ต้องมีเรื่องให้ตื่นเต้น เพราะใจไม่ต้องวิ่งหาอะไรมาเติมเต็ม เมื่อใจเริ่มรู้จักพัก การอยู่กับตนเองจะไม่อึดอัดเหมือนเดิม ความเงียบจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นพื้นที่ของการฟัง ฟังเสียงของใจ ฟังความเปลี่ยนแปลงภายใน และฟังความจริงที่เคยถูกเสียงรบกวนกลบไว้ การฟังเช่นนี้ไม่ต้องใช้คำพูด แต่ใช้ความตั้งใจรู้ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ผู้รู้จริงคือผู้ที่รู้ใจตนเองอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเรารู้ใจตนเองมากขึ้น ความเมตตาต่อผู้อื่นจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน เพราะเราเห็นแล้วว่า ใจของคนอื่นก็อยู่ภายใต้เหตุปัจจัยไม่ต่างจากเรา ต่างก็มีความกลัว ความอยาก และความไม่รู้เป็นพื้นฐาน การเห็นเช่นนี้ไม่ทำให้เรายอมรับความไม่ถูกต้อง แต่ทำให้เราไม่เติมความเกลียดลงไปในสถานการณ์ พระพุทธเจ้าทรงเมตตาไม่ใช่เพื่อให้โลกอ่อนแอ แต่เพื่อไม่ให้ใจเราถูกเผา ในเส้นทางของการปฏิบัติจะมีช่วงที่ใจตั้งมั่น และช่วงที่ใจสั่นไหว ทั้งสองอย่างเป็นครู ใจที่ตั้งมั่นสอนให้เห็นผลของสติ ใจที่สั่นไหวสอนให้เห็นความไม่เที่ยง หากเราไม่เลือก ไม่ผลัก และไม่ดึง แต่เรียนรู้จากทั้งสองสภาวะ ปัญญาจะค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศ การทำบุญที่เป็นการปฏิบัติจึงไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องมีใครรับรอง เพราะผลเกิดที่ใจโดยตรง ใจที่เบาขึ้น ใจที่ไม่ติดง่าย ใจที่ไม่โกรธนาน คือหลักฐานของการเดินทาง และเมื่อการเดินทางนี้ยังดำเนินต่อไป ใจจะค่อยๆเรียนรู้การอยู่กับโลก โดยไม่ให้โลกครอบงำใจ อย่างช้าๆ ลึกๆ และต่อเนื่อง
เมื่อใจค่อยๆเรียนรู้การอยู่กับโลกโดยไม่ถูกโลกพาไหล เราจะเห็นคุณค่าของความธรรมดามากขึ้น เห็นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องพิเศษ แต่ต้องมีสติ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องซื่อสัตย์กับใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราดำเนินชีวิตด้วยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเหตุพร้อมผลก็เกิด เมื่อเหตุคลายผลก็ดับ ใจที่เห็นเช่นนี้จะไม่เร่งรัดชีวิตและไม่โทษตนเองจนเกินไป ในวันที่ใจเผชิญความไม่แน่นอน ธรรมะจะค่อยๆทำหน้าที่ของมัน เตือนให้เรากลับมาอยู่กับสิ่งที่ควบคุมได้ คือเจตนา คือความตั้งใจ คือการเลือกวางใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้มีสติย่อมไม่ประมาท เพราะความไม่ประมาทคือรากฐานของความเจริญทั้งหมด ใจที่ไม่ประมาทจะไม่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัว แต่จะใช้ทุกขณะเป็นโอกาสของการเรียนรู้ เมื่อการปฏิบัติกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะไม่แยกธรรมะออกจากการดำรงอยู่ การพูด การคิด การตัดสินใจ ล้วนเป็นพื้นที่ของการฝึก ใจจะค่อยๆนุ่มลง แต่ไม่อ่อนแอ หนักแน่นขึ้นแต่ไม่แข็งกระด้าง นี่คือความสมดุลที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ทางสายกลางที่ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง และผ่าใจออกจากความทุกข์ได้จริง ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกในทันที แต่เปลี่ยนวิธีที่ใจเราอยู่กับโลก เมื่อใจเปลี่ยน ความทุกข์ที่เคยกดทับจะค่อยๆคคลาย และแม้ปัญหายังอยู่ ใจก็ไม่จมอยู่กับมันเหมือนเดิม นี่คือผลของการทำบุญด้วยการปฏิบัติ ที่ไม่ต้องรอวันใด ไม่ต้องรอใคร แต่อาศัยความเพียรและความจริงใจของเราเอง ก่อนจะจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่มอบเวลาอันมีค่าให้กับธรรมะ ขออานุภาพแห่งความตั้งใจดีนี้ เกื้อหนุนให้ใจของทุกท่านค่อยๆสงบ เบา และมีปัญญาเห็นทางออกจากความทุกข์ แม้เพียงทีละเล็กทีละน้อย ขอให้ทุกท่านมีสติคุ้มครองใจ มีเมตตาคุ้มครองชีวิต และมีธรรมะเป็นที่พึ่งภายในในทุกย่างก้าวของการเดินทาง